อ่าตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ โรงแรมวีเวิลด์นะครับบูติคหาดใหญ่เนาะก็เป็นของพี่บอยนะครับวันนี้ก็ไปเจอกันที่งานประชุม บี เอ็น ไอ นะครับแล้วก็ถือโอกาสมา service ให้กับทางพี่บอยด้วยนะครับทีนี้ก็ลงตู้ไข่ไว้สองตู้นะครับด้านหน้าตู้หนึ่งแล้วก็ด้านในตู้หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวไป service ให้พี่บอยกันครับ อ่ะก็ตู้นี้ก็น่าจะสักเกือบ สี่ปีได้แล้วนะครับก็ตั้งอยู่ใน อยู่ในชายคาแต่ว่าก็โดนแดดโดนฝนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพ ปัจจุบันนะครับแต่ตู้ยังใช้งานได้เนาะฝืดบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะ ตรวจเช็คให้พี่เขาเรื่องของความสะอาดตัวหมุนนะครับฟันเฟืองนะครับแล้วก็ ดูเรื่องของสติ๊กเกอร์อะไรให้ใหม่หมดเลย พอเราผ่าตู้ออกมาแล้วครับนี่ด้านหน้านี่ด้านหลังเนาะเราก็ต้องถอดชุดเฟืองทั้งหมดเนี่ยออกมานะครับเมื่อกี้เนี่ยประตูมันเปิดไม่ได้นะครับก็สาเหตุมาจากตัวนี้ นะครับตัวนี้ที่เสื่อมสภาพไปนะครับมันก็เลยไม่ดีดนะครับเราก็ต้องแก้ไขตัวนี้ให้แล้วก็เดี๋ยวประกอบกลับไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่ายากเพราะว่าจะเห็นว่า ถอดน็อตไปกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกือบประมาณยี่สิบห้าตัว เพื่อจะแก้ปัญหาประตูนี้นะครับต่อหนึ่งชั้นนะครับก็เลยเป็นงานที่ ยากที่สุดสำหรับตู้รุ่นนี้นะครับแต่เราทำได้นะใครมีปัญหาก็เปิดประตูหยิบไข่ไม่ได้ก็ลองทักทายมานะครับ ครับอันนี้หนึ่งตู้แล้วก็อีกหนึ่งตู้จะอยู่ด้านใน จะเห็นว่าตู้อายุเท่ากันนะแต่อยู่ อยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในเนี่ย การใช้งานต่างกันเยอะเลย ดีครับพี่ ครับ อันนี้อีกหนึ่งตู้นะครับก็หมดเกลี้ยงเลยนะสภาพจะต่างกันเยอะเลยระหว่างอยู่ใน indoor กับ outdoor นะครับ อายุงานเท่ากัน นะครับแต่ว่าต่างกันว่าอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกนะครับก็เดี๋ยวก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คให้แล้วแล้วก็เติมสินค้าให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวส่งมอบ ไปกัน